วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงทาผนังภายในบ้านเป็นสีเทา สีควันบุหรี่หรือตกแต่งสไตล์ลอฟนะคะ ว่าต้องใช้ผ้าม่านสีเฉดไหนถึงจะสวยงามอย่างลงตัวนะคะ
อยากรู้เรื่องผ้าม่าน สอบถามราคาผ้าม่าน ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับผ้าม่าน อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ
ถ้าให้จอยแนะนำนะคะ สีที่เข้ากันนะคะ ก็จะมีสีเทา สีน้ำเงิน สีฟ้า สีครีม สีน้ำตาลนะคะ ที่ใช้ได้สวยงามแน่นอนค่ะ แต่อย่างที่จอยแนะนำไว้ทุกคลิปนะคะ สีผ้าม่านขึ้นอยู่กับตามใจผู้อยู่พักอาศัยนะคะ ชอบสีไหนจะใช้สีนั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรูปกันเลยนะคะ ว่าตกแต่งออกมาสวยงามมากน้อยแค่ไหน ไปกันเลยค่ะ ได้ชมบ้านของลูกค้าหลาย ๆ ท่านแล้ว พอจะมีไอเดียในการตกแต่งบ้านกันบ้างไหมคะ หวังว่าจะถูกใจมากน้อยกันนะคะ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้จอยกันด้วยนะคะ หรือถ้าอยากมาปรึกษาเพิ่มเติมหรือสอบถามยังไงนะคะ โทรมาหาจอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0870059845 ค่ะ หรือจะมาพูดคุยกันที่ร้านก็ได้นะคะ ตั้งอยู่ที่ห้างซีคอนศรีนครินทร์ค่ะ ชั้น B1 ฝั่งโลตัสอยู่ในคลองถมเลยนะคะ เปิดบริการนะคะ 11 โมงถึง 2 ทุ่มหยุดทุกวันอังคารค่ะ มาชมผ้ากันที่ร้านได้เลยนะคะ คิดว่าลูกค้าน่าจะชอบค่ะ มีแต่ผ้าสวยๆ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ ยังไงอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันเป็นกำลังใจให้จอยกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมมากันทุกคลิปเลยนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ มีผ้าม่านลายสวยๆ เคล็ดลับดีๆ ได้รู้ก่อนใครเพื่อนแน่นอนค่ะ วันนี้ยังไงจอยขอลาไปก่อน ขอบพระคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ